สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดาวน์โหลดและใช้งานแอปพลิเคชัน MLive นะครับ เป็นยังไงครับ ไปดูกัน นะครับ MLive นะครับ แอปนี้นะครับ MLive App เนี่ย อันบนเลยที่เป็นรูปแมวนี่แหละ เรากดเข้าไปดูก่อนก็ได้ เห็นไหมครับ ก็เป็นแอปพลิเคชัน ไว้ไลฟ์สดนะแล้ว สามารถที่จะ เข้าไปดูไปชมได้นั่นเอง ผมก็ยังไม่เคยโหลดนะครับ ผมยังไม่เคยโหลดเลย เดี๋ยวเรามาโหลดพร้อมๆกันและติดตั้งเลย เอาแบบด้นสดนะครับสำหรับบางท่านที่โอ้ยอยากจะดาวน์โหลดจังเลย แล้วมันใช้งานยังไงนะครับ เอาแบบ ความรู้แบบผมเลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ MLive เลย ผมรู้แค่ว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ Bigo Live นะครับ MLive เนี่ย ผมดูจากเว็บหลายๆเว็บที่เขาไป capture วิดีโอแล้วเอาไปลงในเว็บนะครับ ผมก็เลยสนใจว่าเอ้ย MLive มันคืออะไร นะครับ อ่ะ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอติดตั้งอยู่ สักครู่เดียวนะครับ อ่า ติดตั้งเสร็จปุ๊บเปิดเข้ามา หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ เห็นไหม ผมต้องกดอนุญาตก่อน อ๋อ มีให้ล็อกอินนะครับ ว่าเราจะล็อกอินกับอะไร ผม เลือก Google ดีกว่านะครับ อาจจะล็อกอินง่ายกว่า ต้องกดอนุญาตนะครับ อันนี้ผมโหลดครั้งแรกเลย และผมไม่เคยใช้งานมาก่อน อืม มีสาวๆให้ดูนะครับ เอ๊ะ ไม่มีภาษาไทยเหรอครับ <laughs> เมนูด้านบนเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นระบบ เติมเงิน นะครับ ฟืบ ผม ลองหาภาษาไทยก่อนนะครับ เพราะเราด้นสดเลยนะครับ เราไม่รู้ว่า อ่า ไม่ ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าในตัว MLive เนี่ย เขาใช้งานยังไง อันนี้กดรูปหัวใจนี่น่าจะเป็นแบบเวลาที่เราชอบใครเราบันทึกไว้มาดูวันหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนนะครับ ซ้ายบน
สู้เว้ย
ผมกด กดรูปหัวใจ กดรูปหัวใจไว้ แล้ว เฮ้ <laughs> ทำไมไม่มี เออ งงๆ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ มั่วไปพร้อมกันนะครับ ผมดูใหม่
ยังค่ะ
กดหัวใจแล้วทำไมไม่เข้าระบบ
เก้าโมงจะครึ่งแล้วนะยังไม่ยังไม่กินอีกเหรอ ไก่ทอดหาดใหญ่มันก็
ปึ๊บ
ครับผม
เดี๋ยวลองดูนะครับว่า รูปหัวใจที่ผมกด เอ๊ะ ทำไมไม่เป็น follow เออ งงๆ อ่ะ มาเมนูอื่น เมนูรูปเข็มทิศนี่ผมว่าเขาน่าจะบอกพิกัด คนที่อยู่ใกล้เราหรือเปล่า งงอีก <laughs> งงหนัก เออ อ่ะ เดี๋ยวผมลองดู อ่า เกม อ อ ก็คือ ให้ดูว่ามีใครบ้างนะครับ กดรูปคนหรือเปล่า follow กดตรงนี้
ว้าตกใจทำไม หวัดดีพี่เดิดที
เอา เขากำลังหวัดดีเราเลย เออ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ อืม ช่วงนี้ก็เลยต้องต้องมาม่าแต่เช้าเลยใช่ ต้มมาม่าพี่ทำไมหรอ ไม่เห็นแปลกเลยหวัดดีพี่เลยค่ะ ไม่เห็นแปลกเลยหนูก็กินมาม่า หวัดดีพี่คิมค่ะหวัดดีพี่โรเลสสิบแปดค่ะเขาหาเปากันเหรอเนี่ย เช้าเช้าที่เขาหาเปากันเหรอ
อ่า สำหรับใครที่อยู่บ้านเหงาๆนะครับ อยากจะดูสาวๆหรือหนุ่มๆ อาจจะ แอปพลิเคชัน
อะไรนะแม่ ฮะ เดี๋ยวน้องถามมีก่อนแม่ในอาจจะหุ่นเบียร์กับมามิ
ดูอะไรที่มันเจริญหูเจริญตานะครับ ใช่ไหม อันนี้อะไร อ๋อ กดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ star คืออะไร อินเตอร์ก็คือน่าจะเป็นโซนต่างประเทศ จริงด้วย เอ๊ะ คนนี้ <laughs> มีแบบล็อกด้วย ล็อกคือต้องใส่รหัสเหรอ โซนต่างประเทศครับ ใครดี อื้อหือ
Lima ratus privat ya.
In the room. I will send life for me, like
อะไรวะเนี่ย
life for me, like me,
โอ้โห
like me.
<laughs> โอเค เบื้องต้นน่าจะเป็นประมาณนี้ <laughs> นะครับ สตาร์ก็น่าจะเป็นแบบคนที่มีคนติดตามเยอะหรือเปล่า เอ้า ไม่มี โปร โปรคืออะไร อ๋อ โอเคนะครับ ก็ลองโหลดมาใช้งานแล้วก็เล่นดูนะครับ อ่า แอปพลิเคชัน MLiveU Hot Live Show นะครับ อ่ะ ก็แนะนำเพียงเท่านี้เดี๋ยวดึกๆเรามาลองส่องสาวๆดูนะครับ เขาบอกว่าดึกๆนั้นมีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที จบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ